สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะทำ topic จอดำฟินฟินระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟัง วันนี้อยากให้คุณผู้ฟังผ่อนคลาย ไม่ต้องมองที่หน้าจอโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าแสบตาให้คุณผู้ฟังผ่อนคลาย ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนชุ่มฉ่ำนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงพายุเข้าคุณผู้ฟังดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนุ่นนะคะ FC ใจดีสุดสวยสายบุญจากจันทบุรีส่งของขวัญน่ารักเป็นแบบว่ายาดมพร้อมแพคเกจจิ้งแบบคุณหนู แบบว่าดูเลอค่ามากขอบคุณที่ส่งมาให้พี่เปิ้ลนะคะ ขอบคุณจากใจจากจิตวิญญาณ จากความสุขที่มอบให้คุณผู้ฟังเช่นกัน วันนี้เรามาฟัง topic ฟินฟินสบายสบายเบาๆนะคะ ใครคลั่งรักคุณและอยาก support offer เปย์คุณหนักมาก ใครนะคะกำลังคลั่งรักคุณ คือกำลังนั้นหมายความว่าเขาอาจจะได้เจอคุณแล้ว หรืออาจจะได้มีบริบทในการเตาะในการแบบว่าส่งนั่นส่งนี่หรือพาคุณไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง พอกลับมาแล้วเขารู้สึกว่าว้าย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 มันไม่ไหวอะมันใช่มันโดนมันตรงปกอะไรเงี้ยนะคะ คนที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่พลังงานใบแรกนะคะ เป็นพลังงานของ Hangman นะคะ เป็นพลังงานใบแรกเลย เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชาย ราศีกุม Hangman เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีกุมวันเสาร์มีเลข 12 คุณกับเขาอาจจะแบบว่ารู้จักกันหรือว่าผูกพันกันมาตั้งแต่เดือนมกราหรือรู้จักกันมา 1 ปี จนถึง 2 ปีบวกบวกบวกแล้ว พลังงานคนคนนี้ตอนแรกก็อาจจะเป็น FC อาจจะเป็นคนที่แบบว่าติดตามคุณในโลกโซเชียลกดไลค์ ติดตามคอมเมนต์กดหัวใจส่องสติกเกอร์ส่องสตอรี่นะคะ มาวันนี้เขารู้สึกว่าว้ายทำไมมันแบบยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ยิ่งรู้จักยิ่งผูกพัน คลั่งรักไปเลยดีกว่าละกันซะงั้นนะคะ พลังงานไพ่ใบที่2นะคะ เป็นพลังงานของ The Emperor The Emperor คนคนนี้มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเขาเกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารราศีเมษเมษายน ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีความว้าวุ่นในจิตวิญญาณ ราศีที่ออกมามีเมษกับกุมวันเสาร์วันอังคารนะคะ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นหนุ่มสาว หรืออาจจะอายุมากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่รวยมากๆ สายเปย์ขยันเก่งบ้างาน ตอนนี้เขารู้สึกว่าว้ายไม่ได้ละ เขาต้อง balance พลังงานชีวิตให้มันแบบว่าละมุนละม่อม เดี๋ยวคุณจะหาว่าเขาแบบว่าขี้งก แก่บ้างานบ้าพลัง เขารู้สึกว่าการได้ดูได้ส่องได้มองคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกอยากจะได้คนนี้อยากจะจีบอยากจะแบบผูกมัดชัดเจนคนที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นป๋าหรือซอสปอร์ตใจดีนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีความว้าวุ่นของไพ่ Hanged Man เขากับคุณอาจจะไม่ได้เจอกันมาหลายวันล่าสุดอุ๊ยล่าสุดอาจจะส่องมองคุณหรือว่าเจอคุณเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเธอจ๋าฉันเนี่ยรู้สึกว่าส่องเธอแล้วมันไม่สุดน่ะมันเหมือนขาดขาดหายหายเขาอยากจะ support offer เปย์โอนตังให้เอาอกเอาใจพะเน้าพะนอให้คุณแบบว่า รู้สึกแบบ ไม่ดีหรอเป็นเด็กพี่อะอยู่ในชีวิตพี่ได้ดีกันทุกคนนะคล้ายๆว่าคนคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงคุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนดังมีชื่อเสียงเจ้าของธุรกิจนะคะระดับแบบว่าคนรวยมีบารมีถ้าไม่ระดับเจ้าสัวก็1ตำบล1ผลิตภัณฑ์คือแบบ ปังมากในพื้นที่ของเขาอาจจะเป็นเจ้าของ ฟาร์มนั้นฟาร์มนี้โรงสีหรืออาจจะเป็นเจ้าของเต็นท์รถอสังหาหรือมีธุรกิจใหญ่ๆอ่ะที่แบบมีคนงานบริวารมากมายกำลังคลั่งรักแอบรักอยาก offer อยากดูแลอยากเปย์เขาบอกว่าเงินเท่านั้นที่จะแบบว่าแก้ไขปัญหาทุกอย่างวันที่คุณกับเขาเจอกันอาจจะมีเรื่องที่แบบว่า คุณอาจจะเซ็งๆเบื่อๆเหนื่อยๆแล้วเขาก็เข้ามาพอดีคุณอาจจะเหงา เบื่ออยากเช็คเรตติ้งป๋าคนนี้ซ้อคนนี้ก็เข้ามาพอดีเลยนะคะธาตุที่ออกมา2ธาตุแล้วนะคะมีธาตุลมธาตุไฟนะคะเลข1เลข2เลข4นะคะ14 12ออกมานะคะใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่แบบว่าสว่างวาบมากเลยค่ะเป็นไพ่ High Priestess โอ้ยังไงเนี่ย High Priestess คุณนะคะอาจจะเป็นสาวธาตุน้ำน้ำมีนกรกฎพิจิก13 17 11คุณอาจจะเป็นคนที่ลึกลับคุณหนูดูคุณพ่อคุณแม่ห่วงมากเป็นเหมือนแบบว่าเป็นพี่คนโตหรือเป็นลูกคนเล็กคุณอาจจะเป็นคนที่พ่อแม่เลี้ยงดูปูเสือมาอย่างดีป๋าสปอร์ตใจดีคนนี้เลยรู้สึกว่าว้ายไม่ได้ละถ้าจะแบบว่าพิชิตหัวใจคุณหรือเข้ามาเป็นลูกเขยเข้ามาเป็น ว่าที่ดองกับบ้านคุณเนี่ยจะต้องทำตัวดีๆนะคะ ราศีที่ออกมาเพิ่มมีราศีมีนนะคะ13นะคะ13 14 12เลขออกมาเท่านี้ คุณกำลังทำให้ใครบางคนอยากจะไปรวบรวมทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารเข้ามากองตรงหน้าพ่อแม่คุณแล้วถามว่าสินสอดแค่นี้พอไหมถ้าจะจีบคุณในชีวิตจริงหรือถ้าจะแบบว่าทุ่มเทในความสัมพันธ์นะคะเขามองแล้วเขารู้สึกว่าอ๋อ ต้องระดับแบบว่าหลักล้านแน่เลย ถ้าหลักแสนเนี่ยไม่ได้ ทองนี่ต้อง 10 บาทบวก เขาวางแผน เขารู้สึกว่ามันภูมิใจนะคะ การที่ได้แบบว่าบอกคุณตอนที่เขาจีบคุณใหม่ๆ เขาอาจจะแบบโอ้อวดรวยมาเลยอ่ะ พี่มีนากี่ไร่ มีควายกี่ตัว มีลูกน้องกี่คน มีเงินเก็บเท่าไหร่ มี กำไรขาดทุนเท่าไหร่ เขาอาจจะเปิดให้คุณหมดเลยว่าแบบธุรกิจเขามีอะไรบ้าง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ อ๋อเหรอคะ คุณไม่ได้แบบอินกับความร่ำรวยของเขา เพราะว่ารากชะตาสิ่งที่พ่อแม่ของคุณปลูกฝังมา ก็คือเหมือนแบบว่ามัน perfect อยู่แล้วอะ ไพ่ High Priestess อะเป็นไพ่ที่แบบว่า ใครจะจีบให้ติดนะต้องเข้าใจคุณ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีความงดงามสมบูรณ์แบบในเหมือนแบบว่า ต้นตระกูลหรือบริบทในการใช้ชีวิต คุณอาจจะเป็นคนที่เคยนะคะ มีพลังงานความ toxic ในอดีตอาจจะเคยเลิกลาหย่าร้าง แต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบบสวยเก่ง strong คุณ don't care don't worry คุณ happy กับสิ่งที่คุณทำนะคะ และความลึกลับดึงดูดเซ็กซี่ sex appeal ที่มันแบบว่าดึงดูด ไพ่ High Priestess ใบนี้ รูปเนี้ยมันเป็นรูปที่แบบถ่ายตรงๆ ถ่ายหน้าผู้หญิง คุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าผากที่โหนกนูน จมูกสวย ริมฝีปากสวย ตาตี่นิดๆ แต่ภายใต้ความตาตี่มีความ เซ็กซี่มากๆซ่อนอยู่ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ป๋าคนนี้เลยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่มองรูปคุณ ทุกๆครั้งที่แบบว่า save รูปคุณเก็บไว้ดูหรือถ้าคุณโพสต์คลิปอะไรนะคะ ถ้าคุณโพสต์คลิปอะไรเขารู้สึกว่า อุ๊ย คนอะไรหน้าก็สวยเสียงก็สวย คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ค่อนข้างเสียงเพราะละมุน วันนั้นคุณอาจจะเคยโพสต์คลิปแบบว่าเล่นกีตาร์ร้องเพลงหรือว่าพูดอะไรแล้วเขารู้สึกว่าตายละ ถ้าได้ยินเสียงน้องทุกคืนก่อนนอน หรือว่าโทรปลุกพี่ morning หรือว่าฝันดี ฟินน่าดูเลยนะคะ คนคนนี้คลั่งรักคุณแม้กระทั่งในโซเชียลรูปคุณ และพอได้เจอคุณตัวเป็นๆเนี่ยบอกกับตัวเองเลย ว้าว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 นี่แหละว่าที่ภรรยาสามีเมีย หรือคนที่จะเป็นคู่ชูชื่นไปจนแก่จนเฒ่านะคะ คนคนนี้ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ 1 ปีถึง 12 ปี เขาอยากจะบอกว่าน้องไม่ต้องกลัวนะ เงินพี่มีเยอะ หมอไหนเก่งๆ พี่บุ๊กไว้ละ เดี๋ยวอีก 2 ปีจะไปทำหน้าทำหนวดดึงแก้มนะคะ ดึงนั่นดึงนี่ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแก่ตามกาลเวลา เขาจะทุ่มเทพลังงาน เขาจะออกกำลังกายจะฟิตทำให้รู้สึกว่าคู่ควรกับคุณนั้นแลนะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ความเป็นราศีเมษอยากได้ต้องได้จิ้มปักหมุดจะเอาจะเอา เขามีแผนแยบยลเขามีแผนอันร้ายกาจหรือบางทีอาจจะมีแผนที่แบบว่าค่อนข้างชั่วร้ายที่คุณไม่รู้ เขาอาจจะส่องมองเปแล้วเขารู้แล้วแหละว่าจุดนั้นจุดนี้ตรงไหนที่มันแบบว่ามีรอยรั่วเขาจะอุดมันให้หมด เช่น สมมติว่าถ้าคุณรวยอยู่แล้ว เขาอาจจะไม่ได้เปย์เป็นเงิน แต่เขาอาจจะเปย์เป็นความโรแมนติก แบบเอารถหรูมารับคุณพาคุณไปเที่ยว เปิดเพลงให้ฟังซื้อดอกไม้กุหลาบช็อกโกแลตให้ คล้ายๆว่าความโรแมนติกของคนคนนี้มีมากนะคะ นั่งรถไปด้วยกันเนี่ยก็จับมือมาดมมาหอมมาไว้ตรงกลางหัวใจ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นไหมล่ะจ๊ะ อบอุ่นไหมล่ะที่ได้อยู่กับพี่ โอ้ <laughs> พลังงานของผู้ชายคนนี้มีความโรแมนติกในจิตวิญญาณ อาจจะแบบว่าโชกโชนช่ำชองทำมาเยอะ คุณผู้ฟังก็เลยเหมือนแบบว่าก็ยิ่งไม่อินไปใหญ่คล้ายๆว่า ป๋าคะป๋าผ่านมากี่คนกี่จุดแล้วจุดนี้หนูรู้หมดแล้ว อันนี้มันเป็นแค่แบบว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุซุกความเจ้าเล่ห์ความแบบนะหื่นไว้ข้างใน คือคุณก็รู้แต่คุณอาจจะไม่พูด คุณก็เหมือนแบบอ๋อเหรอคะอะไรเงี้ยเขาพูดอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ค่ะ แค่นั้นนะคุณอาจจะเป็นคนที่พูดน้อย แต่ว่าการพูดแต่ละครั้งมันทำให้เขารู้สึกแบบว้าเหมือนแบบคุณแบบอมน้ำยาบ้วนปากมาแล้วสาดใส่หน้าเขามันแบบมันหอมหวานมันละมุนมันชื่นใจนะคะ เป็นพลังงานฟินๆนะคะ คุณผู้ฟังถ้ามันตรงกับใครนี่คือ คนที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่นะคะ ทุกๆวันที่ต้องแยกจากกัน ทุกๆวันที่เขาอยู่บ้านเขา คุณอยู่บ้านคุณแฮงแมนน่ะ ที่รักรู้ไหมว่าพี่เนี่ยห้อยหัวนะคะ ตีลังกาว้าวุ่นมองส่องน้อง ความแบบลึกลับ น่ารัก เซ็กซี่ sex appeal สูงสุดอย่างคุณเนี่ย มันทำให้เขาเหมือนแบบร้อนวูบวาบในหัวใจว่าแบบ เอ๊ะ ตอนนี้คุณอยู่กับใครแล้วหลังบ้านเนี่ยคุณคุยกับใครบ้างนะ ในข้อความในไลน์ในกล่อง DM ของคุณ IG ของคุณมีใครส่งข้อความมาเตาะมาจีบคุณไหมนะคะ แต่เขาก็พราวในตัวเองอะว่าแบบโอ๊ยไม่มีใครมาเทียบเราได้หรอกเรามันก็หนึ่งในตองอูนะคะ พลังงานของป๋าสปอร์ตใจดีซอสสปอร์ตใจดี ราศีเมษคนนี้มั่นใจซะเหลือเกินว่ายังไงก็ไม่มีใครมาเทียบเขาได้หรอก เขาอาจจะเป็นคนที่ก็อย่างที่นางฟ้าบอกอะละมุนโรแมนติก support เจอกันก็เอาไป 2,000 เอาไป 3,000 อยากกินอะไรซื้อให้บางทีวางไว้แบบเซอร์ไพรส์คุณนั่งอยู่อุ๊ยนั่งทับกล่องอะไรเนี่ยเปิดมาเป็นสร้อยข้อมือทอง1บาทอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบสายเปย์มาก เขารู้สึกว่าการเปย์เท่านั้นแหละที่จะทำให้สาวเซ็กซี่สุดสวยธาตุน้ำอย่างคุณเนี่ยยอมที่จะใจอ่อนนะคะ ยิ่งคุณนิ่งเงียบเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกว่า เอ๊ะ แสดงว่าถูกใจแล้วสิเลยไม่พูดไม่ปฏิเสธนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ คลั่งรักคุณมาก อยาก support อยากกกอด อยากจะหอบขันหมากไปสู่ขอคุณกับคุณพ่อคุณแม่คุณ แต่ด้วยพลังงานของ Hanged Man บวกด้วย High Priestess มันค่อนข้างจะยาก ในความรู้สึกเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะมีอะไรเพียบพร้อมเนี่ย แต่มันยากซะเหลือเกินนะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรอบข้างคุณอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า หนูจ๊ะ น้องจ๊ะ ที่รักครับ darling อย่าสนใจอดีตของพี่เลย อดีตของพี่อาจจะแบบผ่านอะไรมาโชกโชน เป็นแบบเจ้าชู้ตัวพ่อ เป็นแบบโอ้โหมาเฟียอะไรก็แล้วแต่ เขาอยากบอกว่าถ้าน้องมัวแต่ไปคิดถึงอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะไปสุขได้อย่างไรนะคะ พลังงานของป๋าคนนี้ซ้อคนนี้เข้าใจแล้วก็อยากจะบอกคุณว่าใจเย็นๆนะ เราโฟกัสที่ปัจจุบัน เรารู้กันสองคนก็ได้ เรารักกันสองคน เราไม่ต้องดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ เขาเลยจะทำให้คุณแบบเหมือนแบบตะล่อมตะล่อมอะนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ตื่นรู้ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำสายบุญ คุณอาจจะแบบตื่นมาตักบาตรทุกวัน ทำบุญสวดมนต์ทุกวัน เหมือนคุณก็แบบตื่นรู้แล้วก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวาง ไม่ได้อินกับทรัพย์สินสมบัติที่เขามีหรือสิ่งที่เขาประเคนให้ แต่ถ้าอยากให้ก็ให้ แต่ถ้าอยากให้จริงๆก็ต้องมาเจอพ่อแม่ ความยากของเขาคือเขาจะทำยังไงที่จะเข้ามา support คุณและเข้าหาพ่อแม่คนรอบข้างคุณด้วยได้นะคะ ถ้าคุณเนี่ยมีลูกติด2คน 3 คน พลังงานของ High Priestess อาจจะมีลูกติด2คน 3 คนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาอยากจะบอกว่า Love me love my family love me love your son รักคุณก็รักลูกคุณอยู่แล้ว ลูกคุณก็เหมือนลูกผมนั่นแหละนะคะ เขาเป็นคนที่รับผิดชอบนะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ คนเกิดราศีเมษเป็นคนสายเปย์ใจดี รักใครรักจริงและรับผิดชอบ รับผิดชอบแบบเปย์ไม่ใช่แค่คุณเปย์เพื่อนคุณเปย์คนรอบข้างญาติพี่น้อง โอ้ ถ้าเขารวยล้นฟ้าคุณสุขสบายยันชาติหน้าเลยนะคะ นี่คือนิสัยของคนเกิดราศีเมษ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดี และคุณอาจจะมองว่าความโชคดีของคุณเนี่ยมันฉาบฉวยหรือเปล่า ช่วงนี้เขาอาจจะหลงเราเล่นๆแหละนางฟ้า พอเขาเบื่อเขาได้แล้วเขาก็ไปหลงคนอื่น ไม่หรอกค่ะ เขาเล็งเขายิง เขาใช้ลูกศรจากหัวใจของเขายิงหาคุณแล้ว เขารู้ว่าอยากจะหยุดตรงนี้ที่คุณเสน่ห์ความเร่าร้อนเซ็กซี่ลึกลับ sex appeal ของคุณนั้นมันดึงดูดความต้องการเขาได้อย่างแยบยลอยู่หมัดเลยนะคะ มันเป็น topic ที่ฟินมาก ฟังแบบว่าปิดไฟท่ามกลางบรรยากาศสายฝน นี่คือคนที่คลั่งรักคุณมาก อยากให้คุณรู้ว่า ฉันพร้อมที่จะยกทรัพย์สินทรัพย์ศฤงคาร พร้อมที่จะ offer ดูแลเธอ จะเอาเป็นเดือนเป็นปีหรือตลอดชีวิตก็ว่าไป แต่ขออย่างเดียวคุณอย่าเบื่อ อย่าเซ็ง อย่า move on อย่าหายไป อย่าหนี ด้วยความที่คุณก็มีดีอะ คุณก็แบบ perfect ในสายตาคนอื่น คนอื่นก็อยากจะแย่งคุณจากเขานะคะ นี่คือพลังงานของใคร คนคนนี้อาจจะเกิดปีจอปีชวดนะ จอชวดหมูเสือนะคะ วัว งูใหญ่นะคะ แล้วก็มีปีกระต่ายได้ คุณกับเขามีวันอังคารวันเสาร์ อังคารเสาร์จันทร์ออกมาแค่ 3 วันนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีตัว P R B นะคะ D N Y T I K N O G นะคะ M U B I L H H ชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ ถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงแบบว้าว นางฟ้าเหมือนนางฟ้ามาเปิดไพ่ส่วนตัวให้เราเลยอะว้ายตื่นเต้นจังเลย เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นความจริงที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณได้ดิวกับเขา คุณได้เจอเขาแล้ว แปลว่านั่นเป็นเรื่องของคุณแน่ๆเลย คนที่คลั่งรักคลั่งไคล้คุณอยู่มีพลังงานออกมาเป็น ไม่อาจจะเป็นชาวธาตุลมที่นิสัยเหมือนธาตุไฟ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟไปเลยราศีเมษนะคะ คลั่งรักคลั่งไคล้หลงไหลในความแบบยากของคุณ ยิ่งยากยิ่งเกินเอื้อมมันยิ่งทำให้เขารู้สึกใจสั่นตัวสั่น มือสั่น เงินในบัญชีสั่นไปหมดเลยนะคะ บางสิ่งมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ทุกสิ่งล้วนถูกกำหนดมาแล้ว คุณกับเขาอาจจะเคยมีคู่ครอง อาจจะมีลูกติดผ่านการเลิกลาหย่าร้าง ตอนนั้นคุณกับเขาอาจจะบ้างานทำงานแบบเรียนจบก็ทำงานมีครอบครัวเลย ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ puppy love ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น คุณกับเขาพอมาเจอกันมันทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบว่า คุณทำให้เขาแบบต้องนั่งมองสายฝนริมหน้าต่าง คุณทำให้เขาเหมือนกลับไปเป็น 14 อีกครั้งใจสั่นอยากหล่อ อยากหน้าเป๊ะ อยากตัวหอม อยากหนวดเกลี้ยง อยากแบบมีกล้ามมีซิกแพค คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับไปเป็น 14 อีกครั้งหนึ่ง ชื่นใจจนไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะหน้าเด็กกว่าอายุ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ 12 ปีบวกๆๆเขาอาจจะแบบหน้าเด็กมากแม่ ถ้าเขาอายุ 40-50 ก็อาจจะแบบเหมือน 30 ต้นๆอะไรเงี้ย หรือบางคนแบบหุ่นดีมากอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือพลังงานของใคร คนที่แอบคลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หา แล้วก็อยาก support offer คุณซะเหลือเกินเลยนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ